อัสสลามุอะลัยกุมครับ ทุกท่านก็ได้ยินข่าวแล้วนะครับว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ขายไก่ปิ้ง ไก่ย่างในบ้านนะฮะ ก็โดนปรับเป็นแสนเลยนะครับ ก็สืบเนื่องก็มาจากนะครับปัญหา โดนร้องเรียนนะครับ อันเนี้ย เรื่องกลิ่นนะก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะต้องโดนร้องเรียนแหละนะฮะ ฉะนั้นแล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้าใด ๆ นะครับตัวนี้ต้องหาทางป้องกันไว้ก่อนนะครับ เพราะโดนแจ้งแจ้งมาเนี่ยถึงก็หมดตัวได้เลยนะครับ ก็ เราขอเสนอแล้วกันนะครับกับจุลินทรีย์ ดับกลิ่นตรา MFM เนี่ยนะครับ หนึ่งฝานะครับต่อเนี่ยหนึ่งกระปุกเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ ฉีดปุ๊บนะฮะรับรองว่านะฮะกลิ่นเนี่ยจะหายไปประมาณสามวัน ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ฉีดได้มีกลิ่นก็ก็ฉีดกบนะครับนะฮะอย่าให้มันมีปัญหาอะไรเลยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ จากเราบริษัทบัญญาฟาร์มาร์เก็ตติ้งครับจุลินทรีย์ดับกลิ่น MFM ครับ